ให้เวลา30 วิครับเอาหลานพญาแถนชนออกมาเลย
ถ้ำยุ่นนะครับบรรฐานนะครับคิวที่3บ้านดอนหวายนะครับ
ออกมาเลยครับออกมาเลย ขออนุญาต สมควรแก่เวลาแล้ว ขออนุญาตปล่อยบังไฟจากฐานเพราะทีมงานหลานพญาแถนจะได้เคลื่อนเข้ามา บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆทำยุน ชุมชน หมู่4หมู่14ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป เอ้ย
โอ้ไปได้นะครับติดฐานนะ
ง่วงงางง่วงงากง่วงบ่เบิ่งเจ้าของไปอาดหลาด
เข้าเมฆนะครับ
อธิบายองศาและทิศทางดีนะครับ องศาและทิศทางดี ก็สูก็โจ
ใช้เลยนี่ก็ คือ เทพบุตรจอมวางหางนะครับทำยุ่นบังที่หนึ่งนะครับ
เอาหลังฟ้าเรียบร้อย โจพลังฟ้าในจังหวัดสุดท้าย คำยุ่นชุมชนหมู่4หมู่14เดี๋ยวรอครับ การพญาแถนมันบ่ ครับผมสุดยอด การพญาแถนออกมาแล้วติดตามโดยเทพทัพหลวง เอาตรงๆเลยพี่น้องตรงๆครับลงมา องศาที่ตาเป้าพอมองเห็นได้เดี๋ยวซีซีพี่น้องได้เห็นนะครับ240ผ่าน
240ผ่านไปนะครับ เทพบุตรจอมวางครับ
ตกทางฐานพี่น้องบอกพี่บอกน้องบอกไฟบางนี่นะครับตกทางฐานเลยนะครับ
โอ้ขึ้นซื้อตรงมากนะครับ
ลงบ่ไกลครับ เบาจนเป็นตะยาน
เบาเป็นตะยาน
เฮีย เบาแปะเสียบเนี่ยละเขาเอิญ
ไฟติดฐาน แต่ว่าขึ้นได้นะครับ
ตรงๆเลยท่านแงนาคือตรงๆครับ ฟันธงยากจะเนาะตรงๆ270ผ่าน
270ผ่านไป ไฟติดฐานโดนนะ
มันตรงๆมันฟันธงเป็นตัวเลขก็ได้ ฟังไปเรื่อยๆนี่พี่น้องตะเข็บฝาดำๆนี่ครับนี่ฝาดำๆร้อยโตมานี่สิเคลื่อนบอกไฟสิเคลื่อนโตออกซ้ายเด้อ รูปลักษณ์แบบนี้บอกพี่บอกน้อง เลข4นำหน้าแน่นอนนะครับ300 ผ่าน
โอ้ 300แล้ว
เอ้ยมาเบาครับแก ใส่หัวเป็นประโยคโตบนโดนโดนผิดทิ้งทีหนึ่งนะครับ เบาเป็นเบา320ผ่าน
320แล้ว
400กับหลายเติบ ชุมชนหมู่4หมู่14ส่งเข้าประกวด ธรรมยุ่น เลขหมายปลายทาง ขยับมาที่350ผ่าน
350แล้ว
แน่นอนของเขาครับปลาเขาขายแกงนั้นนวลพี่น้องลงบกไก่ครับ มันเห็นมันไฟจะฟ้องบทเที่ยอย่างนี้โอ้ย
ตัวนี้เด้
โยกเบาๆบนเบาๆค่อยโยกค่อยเคลื่อนค่อยลดระดับ
นี่
สุดยอดครับ ยอดเยี่ยม80ผ่าน
380แล้ว
ยังคงทำเวลาอยู่กลางอากาศค่อยโยกค่อยเคลื่อนค่อยลดระดับเบาๆ ดูเวลาครับ400ผ่าน
400ผ่านไปแล้วทำยุ่นบางแรกนะครับ
อันย่ำเหรียญเงินหลายๆนะเกี้ยคือว่าเป็นยังสี่นะวะ อันกองดากไปสถานอย่างนี้มัน เอาบางมันดีบางมันไปได้พี่น้อง ดีใจน้ำภูเขาถือ20ผ่าน
420ผ่านไป
แน่นอนของเขาครับ ทำยุ่น
อยู่
30ผ่าน
กำลังลงซื้อไปใหม่แล้ว นะครับ
เป่าจนหอดขีดินแน่นอนอยู่นะครับ
400
เริ่มกระทบ ตามลงมา เติ้งท่านครับ445คะแนน
445นะครับทำยุ่นนะครับบางแรกนะครับ
ชุมชนหมู่4หมู่14อัน445จะเป่าดีใจนะครับ